แล้วเอ๊ะไปทำไมวะ
อืม อืม ไป
ต้อง จำไม่ค่อยได้
อืม
ก่อนนี้มันอยู่
แต่ก็ไปถูกเนาะ
ไกลนิดใกล้ จริงๆมันก็ไกลนิดเดียวผมอยู่ปากเกร็ด แต่นั่นเขาอยู่สะพานพระราม8
อมรคีรีที่ฝั่งธนน่ะเนาะ
ครับ
พระราม8ใช่
ครับ สมัยก่อนมันก็ไม่ใช่ชาวเหนือแหละ
82
82ผม เกิดเดือนกันยาเนี่ยครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ มันก็ ปัญหา
นะครับ
ครับ
เอาละบอกว่าไปไหนมาเนี่ยอ้าวไปถึงที่เราจำไม่ได้มาทำไมวะเนี่ยเงี้ย็
นั่นแหละ ก นั่นแหละครับนั่นแหละผมเป็นอยู่แค่นี้ตั้งแต่ อายุย่าง80เนี่ยรู้จักฮะ
อืม80 กว่าจะน่าจะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมั้ง
เขา ใกล้เคียงกันครับ
อืม
ก็เห็นหน้าเห็นตากันนะ
เหรอ
ครับในเขาเป็นนักเรียนรุ่นพี่ผมนิดหน่อย
เป็นพี่ชายครับ ประมาณ84หรือ85เนี่ย
ครับ
ครับ ใช่ใช่ ก็อยู่ใน รั้วเดียวกันนะเนาะ
ครับ
คนที่มีการเรียนรู้เรื่องของศิลปะ
พอขึ้นม.6 ปั๊บ
อืม
เขาคุยกัน
อืม
กูจะเรียนไอ้นั่นกูจะเรียนไอ้นี่
อืม
จะเรียนอยากจน
อืม
พี่สาว ผมมีพี่สาวอยู่3 คน
ครับ
น้องสาวอีก3 คน แล้วก็พาสมัครเรียนที่เพาะช่าง
อืมเอาละเสียงานเนี้ย
ผม พอมีฝีมือทาง เขามีฐาน
อืม
แท่งยาวๆ
อืม
เขียน
มีฐานแผ่นดินสอ
แล้วก็ส่ง
ว่ายไป ครึ่งชั่วโมงผ่านไปเอาไปส่งครูบาอาจารย์การกระทำ
ครับ
มันเป็นตัวตั้งตัวตีตัวเริ่มต้น
ครับ
นะนั้นก็ไปเรียนรู้มาตราส่วนอัตราส่วน
ผมก็กลับเพชรบุรี12 ปี
โอ้ อัตราเพิ่มขึ้นเป็นโอ้
ทำงาน
ไม่เคยได้สองท่าน
<laughs> ครับ
อย่าสู้กันนะ คุยไปด้วยไม่
เลยนึกได้ แล้วไปไหน
อย่าลืมหายใจหายใจยาวๆยามือลูบปึ๊บ นิดหน่อยหลับคามือเดี๋ยวนี้เห็นไหม 4 5 6ต่างกันไหมครับเปรียบขึ้น
ครับ
4คน
ครับ ผมเกิด
หรือแย่ลงกี่เปอร์เซ็นต์
ว่ามันดีขึ้น ประมาณสัก 80% นะ
โอ้โห เนาะ